สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาแกะกล่องสุ่มจาก POPMART นะคะ Ep สอง ค่ะ ตัวแรกนะคะ skullpanda ค่ะ อีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะ อันนี้คือเวอร์ชันเดิมที่เคยแกะไปแล้วค่ะ แต่ต้องลุ้นว่าจะได้ตัวซ้ำหรือเปล่า แล้วอันที่สามนะคะคือ Witches อีกแล้วค่ะ ต้องลุ้นว่าจะได้ตัวซ้ำไหม หนูคิดว่าเริ่มจากกล่องแรกนะคะ หนูลุ้นตัวนี้ที่สุดค่ะ ว่าจะได้ตัวซ้ำไหม มาเริ่มกันเลยค่ะ แต่หนูหวังว่าจะไม่ได้ตัวซ้ำ ไม่ได้ตัวซ้ำ หนูเห็นเพชรแล้ว molly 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 หนูชอบ molly มาก หนูอยากได้ molly มาก ยังดีที่ไม่ได้ตัวซ้ำ ใส่เพชรก่อนแล้วกัน molly ตัวแรกของเราในวันนี้ เพชร แหวนแหวน นี่ของ molly ในวันนี้นะคะ เริ่มเกาะไม่ใช่ เริ่มกล่องที่สองเลยนะคะ skullpanda เวอร์ชันที่อยู่ยังไม่มีนะคะ มันมีตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยตัวนี้ น่ากลัวไปมากเลย น่ากลัวมากๆเลย อันนี้ใส่ยังไงอะ อันนี้ใส่ยังไงอะ หนูคาดเดาว่า น่าจะเป็นแบบนี้ ออฟอย่างเดียวหรือเปล่า ดูที่กล่อง อ๋อ ต้องเป็นยืนตั้งแล้วก็ ทำแบบนี้ หนูยกขึ้นมาไม่ได้ แบบนี้นะคะ เรามาแกะกล่องที่สามกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หนูจะลุ้นก่อน หนูแกะเพื่อลุ้นก่อนแล้วกัน ไม่ได้ตัวซ้ำ หนูก็ดีใจแล้ว นี่นะคะ เป็นตัวใส่แว่นตาได้ การ์ด หนูแกะตรงนี้เลย รู้แล้ว รู้แล้ว เป็ด ฮะ หนูขอทายก่อนว่าได้ตัวอะไร ขอทายว่าหนูได้ตัวนี้ ชัดเลยหนูได้ตัวที่หนูทาย
ขอดูหลังกล่องหน่อย
อ่ะ
หลังกล่อง
เอาหลังกล่อง
คิดว่าตัวไหน
ตัวนี้แต่มันก็ใช่ตัวนี้เพราะว่ามันมีกระเป๋าด้วย น้องเป็ด หนูจะมาใส่ชุดให้เขาเลย ไม่ใส่ไหน กระเป๋าเขาถือยังไง มีการ์ดด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาแกะกล่องสุ่มจาก POPMART ค่ะ วันนี้นะคะหนูจะแกะเป็น Molly ค่ะ เป็นสายชาร์จแบต Type C นะคะ เรามาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ดูว่าเราจะได้ตัวอะไร ดูดูแบบดูทายก่อน หนูทายหนูทายแล้ว ได้ตัวนี้ น่าจะ น่าจะแบบน่าจะได้เลย จริงด้วยหนูทายถูก
ตัวเดียวกัน
ได้ตัวนี้
เออ
ต่อไปนะคะเราจะมาแกะกล่องสุ่ม Molly นะคะ มันจะเป็นพวกนี้นะคะ มันก็จะบางตัวก็จะเป็นอาชีพนะคะ บางตัวก็จะเป็นมีพลังอะค่ะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นเป็น invisible ค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูการ์ดก่อนนะคะ ว่าจะได้ตัวอะไร ได้ตัวเดิม โอ้ my god ได้ตัวเดิม เอาอย่างนี้นะคะ หนูขอไม่แกะดีกว่านะคะ เพราะว่าได้ตัวเดิมแล้วค่ะ กล่องต่อไปนะคะ เราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ตัวเดิมหรือเปล่า ตัวที่หนูมีแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวแมกเนตแล้วก็ตัวยกน้ำหนักนะคะ หนูต้องลุ้นว่าจะได้ตัวซ้ำอีกหรือเปล่า เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ ต้องต้องบีบ ตรงไหนอะ ตรงนี้มั้ง คือ ปึ๊บ โอ้ my god หนูเช็คการ์ดก่อน <gasps> เฮ้ย หนู หนูยังไม่ให้ทุกคนรู้ละกัน จะแกะเลยปึ๊บ ฮะ ฮะ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว เฮ้ยมันหมุนได้ด้วยแม่ นี่ค่ะโอ้ มันสามารถแบบเหมือนแบบปื้อซิ่งไปเลย อันนี้คือการ์ดของมันนะคะ มันชื่อว่าอะไร มันชื่อว่า Light มันเหมือนโจรเลยมันใส่ชุดเหมือนโจรเลย อืม
วันนี้มาอยู่กับช่อง milin and keen story อีกแล้วครับ วันนี้จะมาแกะกล่องบัลลี่กับแซดครับสองอันครับ มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เริ่มจากตูดมันนะครับ
โอเค
นี่นะครับก็เป็นตรงนี้
ดูสิ
นี่ครับเป็นกล่องแบบนี้ครับ เป็นถุง
อืมจ้ะ
นี่ครับแกะออกมาก็จะได้เป็นตัวหูแมวตัวนี้ครับ
ไหน
ที่เป็นที่เป็นถือ แก้วน้ำอะไรอยู่ครับ ที่มี ไอติมด้วยครับ เนี่ยครับ แล้วกล่องแล้วกล่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแซดขับครับ แกะตรงตูดมันเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ครับ ก็ แต่มันก็ยังมีถุงเรียนแบบเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ ก็ถุงสี ตรงนี้ ครับ
ฉีกฉีก ฉีกแล้วก็
ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็น ตัว สีฟ้าเป็นกล่องสีฟ้าครับเซตครับ
แกะออกมา
นี่ครับ ที่ในนี้ก็จะเป็นตัว crybaby นะครับ กับไอเทมอีกอย่างอื่นครับ นี่ครับ วันนี้ก็มี เป็น crybaby ที่อยู่กับปลานะครับ นี่ครับก็เอาไว้ ติดตรงนี้ครับ ก็ให้เขาเอา นี่ครับ ก็ใส่ตรงนี้ กล่องต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแซดขับอีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับก็แกะที่ตรงตูดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับก็จะเป็นตัวของ crybaby ครับ
เขาเป็น ทำไมมาให้ อืม
โอ้ แต่นี่ครับ ก็ใส่ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม labubu นะครับ เป็น figure ครับ เซตเป็นของไคจูครับ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ milin and keen story นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องสามกล่องนะครับ อันแรกก็จะมี Wishes ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับ แล้วก็สองกล่องใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็น molly
กล่องที่สามคือ molly ค่ะ
แกะกล่องไหนก่อนคะ
มาเริ่มแกะกันเลยนะครับ
เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ
เอาทีละกล่องเอากล่องไหนก่อน
แกะอันไหนก่อน
อันนี้ดีกว่าครับ
อ่าโอเค ข้างหลังครับข้างหลัง
นี่แกะข้างหลัง
เออ
แกะข้างหลังเก็บใหม่ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่ามันทำไม
ซ้
ทางนู้นทางนู้น
ถ้าซ้ำใช่ไหม
นี่นะครับ
ค่อยๆ
ำห้ามเช็คการ์ดไม่ให้เช็คการ์ด
อย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูกัน ไหนดูซิ
เป็น
หนูจะ
ตัวอะไร
ตัว
ดูเป็นคนแรก
ตัวสีฟ้านั่นเลย
ไหน
หนูคิดว่าเป็นตัว น่าจะ labubu นะครับ
เดา
จริงเหรอเหรอเพราะว่ามันคริสตัลสีฟ้าเหรอ
ฮะ จริงเหรอ
ครับ
แต่แต่ว่าแหวนมันคนละแหวนกันนะ
ได้ตัวไหนได้ตัวไหน้
อู
โชว์มา ไหนเปิดออกมาดู
แกะ
เปิดได้ไหม
นี่แกะตรงหัวใจ
ไหน
อ่ะให้พี่เนทอ่ะช่วยกันช่วยกันแกะ มันจะมีเส้นประมันเห็นรอยประไหม
มันเก็บแหวนได้ด้วยนะคะ
โอ้ อืม อืม
คิมเก็บก่อน
วางไว้
ว้าว
อันนี้คือตัวแรกของเรานะคะ
ไหนคะ
ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ เรามาเริ่มกล่องที่สองกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มกล่องที่สองกันเลยครับ
หนูคิดว่า หนูคิดว่าน่าจะได้ตัว ตัวนี้หรือไม่ก็ตัวนี้
จะเข็ดหรอ
ไม่น่าได้ secret อะค่ะ ได้พักกี้ แต่ไม่ได้ ใช่ตัวที่หนูคิดไว้ หนูไม่รู้มันใช่พักกี้หรือเปล่า อันนี้คือกล่องที่สองนะคะ เรามาเริ่มแกะกล่องที่สุดท้ายกันเลยนะคะ คิดว่าตัวไหน
อืม น่าจะเป็นตัวนี้
แต่ส่วนหนูนะคะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้หรือไม่ก็ตัว swimming อะค่ะ เรามาเริ่มแกะกันเลยนะคะ
โอ้มีไก่ด้วย
อืม มีไก่ด้วย
ไก่ด้วยก็ทายถูกแล้ว จะได้ตัว ตัวนี้ค่ะ ก็ต้องเอาไก่ติดไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ และอันนี้คือการ์ดของมันนะคะ นี่คือทั้งหมดที่เราได้นะคะ จบ อี พี สองแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ก็มาเจอกัน อี พี สามนะคะ บ๊ายบาย